สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม นี่ก็ผ้าเจ้า ดังเดิมออกมาหาเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ เสียงขันอยู่ในป่าครับมื้อนี้มาไกลอยู่ครับ ติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง แรงสูง ที่เขาไปช่องนี้แหละครับไปออกไปป้านี่นะ เรื่องว่าที่มีนกมากวะ ครับ มาอาจารย์ไปลุ้นกันครับผม มาเลยลงคลิปเลยอาจารย์เลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวลงทีนึง ครับ แต่ว่ามาเดี๋ยวว่านกเขาที่มีไม่มีแต่นี่เสียงขันอยู่นี่ขันตัวนึง ครับที่เขามาเบิ่งปลานี่นะ ไปเบิ้งอาจารย์ ไปหมายเลยครับผม บุกป้าไปเลยอาจารย์เอ้ยแต่ว่านกมัน เขาเลี้ยงงัวตัวนี้ ขี่งัวก็มี <laughs> เออไม่ แม่นแม่นบ่เนาะเนี่ย หกบ่เนาะเนี่ย นี่คลองน้ำบ่คือหยังโอ้โหนี่ เบิ่งไม้นี่ครับอาจารย์ นี่แหละไม้ เนี่ยช่องทางครับเนี่ย คลองงัวเข้าไป เลี้ยงงัวคือกัน เบิ่งว่ามันจะไหนนก เข้าไปช่อง โอ้ย ต้นผักกระถิน มีคลองน้ำพร้อม จังไหนเนาะบาดนี้เนาะ ไม่อยากเข้าไปใส่ในไว้หรอกครับผมก็ได้ อยากงู ล้มครับวันนี้อาจารย์เนี่ย ล้มเป็นพิเศษเลย นกเขาไฟบินออก แตกเงายิวออกเนี่ย เอา เดี๋ยวเบิ่ง เนี่ยครับงานทำสาตัวทำสาตัวเหนียวเนี่ย ใส่ตัวเหนียวครับเล่ามึงจังไหน เนี่ย เนี่ย คือลายงานแถวเนาะมาเนาะลบกับลม อ๋อ ใส่งานอีกแล้วคุณอาจารย์เนาะเดี๋ยวครับผม เดี๋ยวเอานกขึ้นครับ เอา ขึ้นเรียบร้อยแล้วอาจารย์ จังไหนเนาะไหวเนาะจะคือวะเนาะ เอา คือบ่คือใส่ไปครับ อ่ะเอาเดี๋ยวเขาป่ะ เอาเดี๋ยวขันแล้วมาแล้ว เสียงขันตัวตอบอยู่หันไปทางไหนเนาะบ่ายเนาะ นกกดต่อดูแล้ว ปลาได้ก็ได้ ขันโตตอบสองสามบาทมิดซีรี นกมันมากล้านะ เนี่ย งามไหม ค่อยยาวทีดี ลองนายฉันเนาะ ถือว่าไม่ตัวบ่นกขัน แปลกขึ้นเลยนก ทั่วขันขันแตกเซี่ยวๆอยู่ นกต่อตัวนี้ขันขึ้นเงียบเลยไม่ใช่ เจ้าดังเดิมมันก็ ขันอยู่นะครับ ลม ที่บินเข้ามาเลยไหม อืม มันเป็นยังไง ขันดีบ่เกินเลยครับขันเรื่องขันทวงเลย เอานกกระเลี้ยวแต่ว่ามันนกปานบ่ใจ เขามาก็เดี๋ยวเจิดนี้ เนี่ย เล่าหน่อยฉันเนาะนี่ ครับ เล่ากันครับ เปลี่ยนต้นอาจารย์เปลี่ยนต้น มันที่จาดป่ะ เปลี่ยนครับ ต้องทำอยู่ในพด เปลี่ยนต้นไม้แล้ว ตรงนี้ สิมาบ่ใส่แล้วครับ เขาโค้งมาอาจารย์ ใส่ได้เหมาะขากบ่แหน่เลย บ่ยอมออกมาจากป่าเลยวะป่าโอ้นกมันคือพุ่นเหนียวแต่ว่า ตกต่อขันอยู่ขันขันแล้วมั้ย เหนียวอยู่คนเหนียวเลยวะขันอยู่นั่นล่ะสูงอยู่นั่นล่ะบ่ยอมออกมา ป่าโธ่แน่นอนแน่นอน ถือว่าหยอดเหนียวเลยล่ะเหนียวลงไปมั้งรอบางอย่างน้อยมั้ง นกขอดขลายคักโอ้ย มันไปจะได้แท้กันเวลาตอนนกเขาเลยนกขอดมันเฉามาเขารวมต้น แต่เขาพอไปใส่บ่ไปหาเด้นกขอดเพราะนกเขาเขาคันขึ้นละบาดนี้เริ่มลั่งเข้าไปละบาดนี้โอ้ยหาแดกดัก นกท่อขันจน ขันจนเมียวะ สองยกแล้ว บินแผ่วๆมาข้าวหนึ่งบินกลับเข้าไปอีกมั้งเจ้าไหนมัน จะมาคักมาแหน่แต่นกวะ เอา รอเบิ่งจักหน่อยกันบ่คือก็สิย้ายหนีซั่นล่ะครับผม เนี่ยเนี่ย จังที่ออกมาบ่เช้านี่แหมอยู่อุ้มแหมนี่แหมออกมาหานี่แล้วเราแทงปลาปลานี่แหมกลับเข้าไปอีกแหม เจิดมาสายไฟนี่แหม ย่อนๆนี่แหมนี่แหมเจิดบ่ฮอดนี่แหมหั่นแหมบินหักกลับขึ้นไปอีก เอ๊ะ อ่า ว่า โอ้นึงบินอยู่กลางทุ่ง เป็นกลุ่มนกนกกลุ่มนกบ่แม่นนกเลยนะนกฝูงครับผมนกฝูง ฝูงละเจ็ดตัวแปดตัวเนี่ย ฝูงละสิบเนี่ย มาเถอะต้องเที่ยวบึ้มว่ามันนกเขาอั่นพยาธิแล้วลงมานกเขาใหญ่น่ะ ตีเท่าไรแน่แน่ แน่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  หากันพุ่นนี่เนาะ แสดงว่ามันบ่กล้ามาเด้อนี่ เกิดมาหาสายไฟย้อนๆนี่แหมสายไฟย้อนๆนี่แหม หักขับขึ้นไปเขาพุ่น เฮียนคนพุ่น เออนกหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเถอะ เอาเดี๋ยวก็สิรอมันกันหน่อย ใหญ่หมองไม่แล้วบัดนี้ เอามาใส่ ถอนทางบัดรถก็แล่นบ่รถบัดแล้วครับ ไม่ยอมมาไกลแล้วนกตัวนี้คือคักแต่ว่า ใหญ่ ขันต่อวันจะโดนหรอ ใหญ่หมองไหมครับผม ปะโต ขันหนีไปเลยวะ ว่าอันนี้ร่วมกันไหม นกสามสี่ตัวเลยตีแต่ไล่มาอย่างนี้ตัวนี้ขันขึ้นจะได้แตกหนีไป อืม สลายไปทางไหนบุนี่ โอ้ตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งขันอยู่ใน อืมใส่งางามมอนี่หนทางเลย ติดติดป่ะ โอ้ ว่าเสียงขันเพิ่น รอเบิ่งอาจารย์รอเบิ่ง อ๋ออาจารย์คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับนกลง นกปลาพอตีนกต่อพะเนียดข้าง งาบขามเขี้ยโอ้ เรื่องเธอเลยอยู่ เสียงคู่โดนเตือบางผมกับมากินน้ำ พะเนียดข้างมาบขามเขี้ยลมมันแห้งหดลมมันพัดงาบขามเขี้ยของโอ้ย หมดเลยผม เอา ขอบคุณอะไรอาจารย์คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไปแก้มือหมอไหมครับ เนาะเสียดาย ประมาณนี้แหละครับผม